นะครับผม พบกับเรา ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่แดนไกลนะครับ วันนี้เรามาเยี่ยมชมความรอ ความรอ จากเกาะ จากเกาะมาอยู่บ้านเรานะครับ พลายแก้ว ชื่อเดียวกับพี่แก้วของเราเลย
แต่ว่าชื่อในตัวไม่ชื่อไม่เที่ยว
ครับผม
ชื่อในตัวมันชื่อใคร
พลายบุญโชค บุญช่วย
ก็เขาไม่คิดเป็นชื่อเล่นตรงนี้นะ
เออรู้สึกว่าจะมีเนื้อมีนวลนะครับใช่ไหมคอนแซม นี่
วันก็ฉีดยาไปเข็มหนึ่ง
มีเนื้อมีนวล ก็เป็นพื้นเพแต่ก่อนนี่เป็นช้างบ้านเรานะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า เป็นช้างของใคร โอ้ มีเนื้อมีนวลเนาะ
ครับผม เดี๋ยวมีขึ้นมา
จาก แต่ก่อนเห็นซี่โครง
ครับเป็นที่สูง
เป็นไงช่วงนี้
ก็ มาทุกวันครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่ะมีอะไรจะฝากไหม
ก็ฝากพลายแก้วด้วยนะครับผม
จริง
ครับ เรียกอะไรนะ
ก็ช่อง
ช่องพลายแก้ว น้องนำโชคครับผม
พลายแก้วน้องนำโชคนะครับ ควานแซม
ครับผม
เป็นไงทุกวันนี้
ก็
จับ
เริ่ม
สบายคุณคุณนี่รัง
ก็เริ่มคุ้นขึ้นมาเยอะแล้วครับ
เป็นไงนิสัย
นิสัยก็ จับควานก็จับได้แล้วก็
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
จับแล้วก็คือแล้วเลย
แต่ก็ครับก็ระวังไปเรื่อย
ก็เหลือที่เราเหลือที่ตัวเรา
ๆครับ
เพราะว่าเราไม่คุ้นเราไม่ได้คุ้นกับเขาตั้งแต่เด็กๆนะครับเรามาจับช่วงโตแล้ว
ใช่ครับ โตแล้ว
ก็ศึกษาดูใจกันอีกนาน นะ
ไปเรื่อยๆครับต้องรอดูเวลาเขา อ้วน
เวลาเขาอ้วนเนาะ
ก่อนจะตกมันอีกทีนึง
ใช่
เขาจะเป็นยังไง
ละ ทางนี้ ฟัง
พยาธิฟังพยาธิเต็มเลยครับ
น่าจะไม่เคยโดน
วาน ครับ
ชายแล้วเนาะ
ไม่เคยน่าจะยังไม่เคยมานานแล้ว เมื่อวานก็หมอลงกรมาก็ฉีด
น้ำหนักนี่ เมื่อวานก็หมอลงโกนมาก็ฉีดมาหลายผมก็ฉีดเหมือนกันนะครับ
ครับ แกลงมาเตือน
งานนี่เล่นไหม มีรอยเล่นอยู่
ไม่ไม่ไม่เล่นครับ
นี่รอยมีรอย
ลอยนอน ลอยนอนมาแต่เริ่ม
ก็ ดูแล้วนี่น่าจะสามสิบอัพแบบนี้สามสิบห้าอัพ
ประมาณนั้นครับ
ประมาณสามสิบห้าขึ้นนะนี่
คิดว่าประมาณนั้น
อืม ก็อยู่ในอ่าประมาณ สามหกสามเจ็ดประมาณสามแปดขึ้นนะมั้งถ้าจำ ดูจาก เพราะว่าทรงงานนี่เหมือนช้างสมัยแต่ก่อนเลย
ใช่ครับ
เหมือนช้างแบบรุ่นรุ่นเดียวกับพี่ใหญ่ของเรา
ครับ แล้วก็ไม่เคยตัดที
แต่งาก็จะออกสวยนะครับ เป็นช้างไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
ครับ
พอดีพอดี น้ำหนักก็ สองตันหน่อยๆ
<laughs> ตอนนี้น่าจะประมาณนั้นแหละ
ประมาณ ประมาณสองตันห้าสองตันหก
<laughs> ถึงอยู่บ่
น่าจะถึงอยู่นะ
เนาะ
เพราะว่าช้างเขามีอายุแล้วกระดูกกระเดี่ยวเขาน่าจะ หนักอยู่
ทางทางกระดูกโครงเล็ก
อ่าสัดส่วน
ขึ้นไป
สัดส่วน
ควันขันขึ้นขันขึ้นไปวันนั้นบอกข้างบนเล็กๆเอง ครับขึ้นใจกลางกับเป๊ปซี่คนละชิ้นยืน
โอ้ไปเทียบกับเป๊ปซี่เนาะคนละเรื่องเนาะ
<laughs> ตัวเล็กๆตัวสั้นๆตื่นก็
มีเสียวมีตื่นอะไรไหม
ยังยังไม่เคยเจอแบบ คนเยอะๆช้างเยอะๆอะไรประมาณนั้น
อืม พวกรถชาโดอย่างนี้เนาะ
ครับ แต่พุทธโดยังไม่เคยเจอ
อืม
แบบหนักๆเลย
อืมใช่ เขาเรียกว่าช้างท่อนเดียว
เดียว
ท่อนเดียวครับสั้นๆ
สั้นจริงๆครับตัวเล็กๆเอง
เหมือนอ่าถ้ามองข้างหลังนี่ช้างเด็ก
ยังเด็กๆเอง
ยังเด็กๆนะครับ
ตัวจะคล้ายพี่แก้วแต่พี่แก้วจะสูงกว่านี้มั้งเนาะปลายแก้ว
อืมน่าจะสูงกว่านิดหน่อยไม่เยอะหรอกครับสูงกว่านิดหน่อย
ปลายแก้วน่าจะสูง ปลายแก้วก็เหมือนกันช้างเพียวๆช้างไม่ออกข้าง
งานี้ออกสวยนะครับ เขา เอามานี่งายาวแค่ไหนนี่
ก็มาตั้งแต่เล็กๆครับก็ไม่เชิงเด็กหรอกครับประมาณ
ตั้งแต่เด็กๆสิบปี
สิบปีขึ้นแล้ว
อืม
ประมาณ
ก็งาช้างนี่ ตอนเด็กอีกอย่างหนึ่งนะครับอ่าช่วงวัยรุ่นก็อีกแบบหนึ่งพอโตมีอายุหน่อยก็อีกแบบหนึ่งนะครับนี่ เพราะว่ามันมันเปลี่ยนได้นะครับงา อ่ามองตั้งแต่เด็กๆอาจจะดูแคบนะครับแต่พอเวลาโตขึ้นนี่อาจจะดูสวยเลยนะครับนี่
ครับ ใช่ครับ
มันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนมาก งาที่จะออกบานๆเวลาโตไปจะสวยจริงๆนะครับสวยทุกเชือกครับมีช้างเชือกไหน
ครับ จะจะอุ้มบาท
ใช่ครับสวย ส่วนมากนี่จะสวยทุกเชือกเลยนะครับ
เพราะว่าเปอร์เซ็นต์เขาออกมาตั้งแต่เล็กเขาบานมาแล้ว
ใช่ครับ ถือว่านิ่งเนาะ
ก็โอเคครับ
เดินอะไรเดินก็ปกติ
เดินเดินก็ปกติ
เขาว่าช้างผู้นี่ ถ้าไม่สะบัดเนี่ยดีแล้วผมว่า อืม
แต่ก็ ตั้งแต่มาอยู่ด้วยก็ยังไม่เคยมี ยศอะไรเลย
อืมดูนะครับ ก็
พอจับจนจับได้แล้วก็ ก็ลองขี่ดูครับขี่ดู
หน้าตาก็จะดูแบบเหมือน แววตาตาทองใบ เนาะ
ครับ
สีผิวก็อาจจะดูเหมือนนะครับนี่ข้างหน้า ก็เป็นโครง ออกจะคล้ายๆ อ่าวันนี้เราพามาเยี่ยม
ครับ
ความหล่อพี่แก้ว พี่แก้วนี่พี่แก้วนี่เยอะนะครับพี่แก้วนี่
แต่ เยอะเยอะครับ แต่เดิมทีอยู่ที่นู่นก็ไม่ไม่อ้วนจน จนแบบตันนะครับ
อืมพอดีพอดี
ประมาณ ครับแค่เกินนี้หน่อยๆเอง
เพียวๆเขามีกี่เชือกทั้งหมด
ครับโครงสร้างเขาก็อย่างอย่างนี้แหละ ก็ หลายเชือกครับว่าจะมาจะมาอีกห้าเชือก
ไม่ใช่ แล้วเขาจะดูแล
เจ้าของเขา
เขาจะมาอยู่บ้าน
ครับ ก็เดี๋ยวรอรอให้ช่องกลวยเจียงไปถ่ายดูเพราะว่าเขายองามาเยอะหลายเชือกอยู่เขาว่าอย่างนั้น
อ๋อก็ ก็น่าจะมีคนเลี้ยงอยู่ละมั้งทั้งงา
ก็ ตอนแรกก็น่าจะเจ้าของมาดูก่อน ก็ต้องมาจัดที่ทาง
ช่วยฝึกช่วยอะไรก่อนแล้วครับอืม เขาว่าชื่ออะไรนะที่ว่าสวยๆน่ะ
พลายแบงค์
พลายแบงค์
พลายแบงค์ครับพลายแบงค์ก็จะ รุ่นลองลองนี้นิดนึง แต่งางาจะยาวกว่านี้ครับ
แต่ งายาวแล้วตัวดิ
ตัวยาวกว่านี้
ตัวยาวความสูง
ความสูงก็ไล่ๆประมาณนี้นะครับ
อืม
แต่ว่าเขาไม่ได้มาแบบสะบักสะบอมอย่างนี้ เขาอยู่ครับเขาอยู่ในใน
มารอเลย อยู่สบายเลย
อยู่คอกของ พี เอฟ ซี อย่างนี้เลยเขาปล่อย
อ๋อ เขาปล่อยไว้เลย
ปล่อยครับปล่อย เพราะว่าตอนนั้นปล่อยได้
เป็นอ่าช้างลูกคอกหรือเปล่าพลายแบงค์
เป็นลูกคอกลูกช้างของตามิวครับ
ลูกตัวไหน
ลูกพลายป๋อง
โอ้พลายป๋องแต่ก่อน
ครับ
อ๋อโอ้นาน
เขาบอกเป็นลูกพลายป๋อง
นานนะ
นาน
นานแล้วนะครับนี่
นานก็ลองลองเชือกนี้ครับคิดว่าประมาณ
อื ม
ประมาณสามสิบขึ้นเหมือนกัน
แต่ก็เห็นเห็นแต่ในรูปนะสวยนะครับ
สวยสวย
มีรูปไหมควานแซม
รูปมันอยู่ที่โทรศัพท์
อ๋อครับผม ก็อยากอยากอยากให้เห็นนะเพราะว่า
ก็ ครับ แต่ไม่รู้ว่าแกจะเอามาไหมครับแต่แกก็อยากเอามาอยู่
ทรง
เพราะว่าเขาเสียดายงางาเขาถูกับ
ทรง ใช่
ซอกซอกปูน สึกหมดแล้ว
ทรงทรงงาอย่างนั้นนั่นมีไม่กี่เชือกนะครับในประเทศไทย
ครับ
ก็หนึ่งในนั้น
จะลงอย่างนี้เลย
หนึ่งในนั้นก็มีของผมเชือกหนึ่ง
ใช่ครับลงเหมือนเหมือนพอใหญ่สักใบเลยครับตรงอย่างนี้ลงไปแล้วก็อย่างนี้
อืม ใช่ครับ ไขว้ขึ้น
ไฟขึ้น
ทรงงานี่ทรงอย่างนั้นนี่หายากนะครับ สำคัญคืองาใหญ่ด้วย
ใหญ่
อืม เหมือนของผมนะครับ อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามให้ด้วยนะครับ
ครับผม
อ่ะช่อง
ช่องพลายแก้วครับผม
พลายแก้วอึ่งอ่าง
ครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับช่องพลายแก้วนำโชคครับผม
ครับผมก็สำหรับทริปนี้อย่าลืม
ครับ ครับ
ติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบ
ครับ
วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับสวัสดีอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ